มันใกล้สิแห้งแล้วเตียนตากผ้าน่ะนะกูจะมาขิวมาเหม็นคักถ้ากูจะได้ย้ายหนีไปอยู่เฮียนผู้อื่นได้เนี่ยใกล้สิแห้งแล้วตี
มันก็จิเหม็นคักเหม็นเนี่ย
เหม็นคักอีหลีสุเทียก็คือว่าเหม็นคักปานนี้ บัดเทียนี้มันเป็นอิหยังค่อยเหม็นกระดอกกระเดียแท้
เสีย
เออ
เหม็นเขาก็อยู่เห็นมั้งขา
เอาหอมมึงผู้อื่นเหม็นเนาะ
เนี่ย
แนวเขาหอมก็คือบ่อื่นบ่อยากคือบ่เอามาเฮ็ดมาซัก
<laughs> ยังหอม <laughs> เป็นยังจะหอมกว่าสามจ้ะเนี่ย
ผงซักผ้าหมูนึงมันก็หอมได้ล่ะ มันบ่เหม็นยังซี่เนาะ
นี่แม่ป่าแล้วผิวลำดา
หิวจนสิได้หนีจากบ้านอีหลีแล้วสิไปอยู่เฮียนผู้อื่นพุ่นเนาะมันหิว
ไปซักผ้าปานใดแล้วผิวปานนันพี่น้อง
หิวเป็นตะเบียหิวเป็นตะ ยิดกระบุน
กินข้าวจ้า
กระทงมากูสิใส่ไว้ กินกงเล็บสิละ ไปอยู่น้ำไม่กินกูเหม็น
กินข้าวกับต้มปลาก็แกงปลายกแก้วแบบนี้
อยู่ในหม้อมันก็มี กันบ่อิ่มก็ไปตักมาโลดย่านแต่บ่อิ่ม บ่เคยเห็นดอกแพงอยู่แพงกิน กินหยังบ่ทันได้กินย่านบ่อิ่มอย่างเดียว คนขี้คร้านมันเป็นซี่ละเนาะ ขี้คร้านได้กินดี
ผู้ใดเจ็บไหมเจ้า
เอาไปสิเก็บไม้กูบ่แม่นกูอะ
เจ๊ ยี่ที่ใดยี่เงี้ยเอาแต่
อยู่ในสวนนั่นล่ะ
นี่เจ๊เขากินในมันจะเป็นปลา
อืม กินเปียก
ที่แม่ป่าแล้วเก็บอันบานไผ่มาจ้า
กินเปียกมันก็กินได้คันแขวดี
เนี่ยกินนั่นนั่นสิเจ๊
แขวดีก็ยำพวดพวดโลด
เออหยาบวิเหลีย บานไผ่จ้า
สิเป็นยาด้วย ย้ำเด็กน้อยยืงเด็กน้อย ยืงในท้องในใส่มันเพิ่นเอามาฝนท้ายมัน
เออเปียกมันหยาบวิหลีพี่น้องยำบ่ได้เลย
เพิ่นเอามาฝนท้ามันก็บก
เสีย อืม
ถ้าให้เด็กน้อยเกิดไหมนั่นน่ะ
อืม
มันหอม มันเป็นยาแก้หยังเพิ่นยัง ย้ำเด็กน้อยยืงเพิ่นเอามาฝนท้าโลด
อืมหอม